นะครับ ตัวนี้เป็นงาน custom ประกอบนะครับ เป็นทรง Jem JR นะครับนี่นะ Jem JR นะครับ ก็เป็นงานจีนนะครับ แต่ว่าเป็น part ของจีนนะครับ แต่ว่ามาลงเดินวงจรใหม่แล้วก็ อัปเกรดหลายจุดอยู่นะครับ ก็ <coughs> เนี่ยคอนะครับ ก็คอเป็นคอ shape C นะครับ ก็จะบางๆนะครับ เล่นง่ายมาก มือใหม่เล่นง่ายมาก แล้วก็ลูกบิดก็ปั๊ม Ibanez ด้วยนะครับ หัวด้านหลังนี่โคตรเนียนเลยนะครับ Made in Japan นะ แต่จริงๆกีตาร์ผลิตที่จีนนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับน็อตล็อก nut เหมือนของแท้เลยนะครับ ก็หัวยังใช้ได้อยู่ ล็อก nut ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ fret เต็มนะครับ fret เต็มช่อง fret เป็นไซส์จัมโบ้ด้วยนะ fret เต็มนะครับ ผมสปาให้เรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ inlay นะเป็น inlay เหมือนแท้นะครับ เป็นเล inlay abalone นะครับ ฝังมุกเลย นี่ ของแท้เลยเหมือนของแท้เลยเงาเงาเห็นไหมถ้ามองตอนนี้จะเป็นสีหนึ่งนี้ครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มี scallop scallop คือการขุดนะครับเนี่ยขุดคือนี่ fret ปกติจะเป็นแบบนี้ อันนี้ fret scallop จะขุดลงไปเพื่อให้มันเล่นตรงนี้ง่ายขึ้น sustain มันจะยาวขึ้นนะ ในช่วงนี้ ต่อมาที่ body ก็ไม่มีอะไรมากเลย สวยมากเหมือนแท้มาก นะครับผมก็ น้ำหนักเบาเป็นไม้แท้นะครับน่าเป็น basswood ต่อมาย่องนะครับปั๊ม Ibanez นะครับผมตัวนี้ก็เปลี่ยนมานะครับ แต่ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่าแต่งานเหมือนมากนะ งานเนียนมากนะคันโยกเบิกใหม่นะครับ ปิกอัพเป็นปั๊ม DiMarzio นะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนงานจีนทั่วไปนะ ผมบอกเลยทั่วไปเนี่ยจะเป็นหมุดแบบนี้ธรรมดาปิกอัพนะ นี่หมุดเรียบๆแต่ตัวนี้เป็นงานดีมากคือเป็นหมุดแบบบุบหลุมนะครับ ดูเลยทั้งตัว neck และตัว bridge นะ วงจร selector ห้าทางนะครับหนึ่ง volume นะครับสองโทนหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับผมคันโยกโยกได้ปกติเลยผมเซ็ตแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ต่อมาด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังก็คอนะไม้สามชิ้นนะ เหมือนแท้มากไม่ไม่ได้มีขายทั่วไปนะ ปกติจะเป็นคอชิ้นเดียวแบบขาวๆปกตินะ เนี่ยคอแบบนี้ขาวๆปกติเนี้ย อันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบต่อสามชิ้นนะ งานดีมากฝาปิดมีให้ครบนะครับ ฝาปิดนี่เหมือนจะเบิกแยกมารูแจ็คเนี่ยเสียบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนรูแจ็คเสียบแบบเหมือนแท้เลยนะครับ นี่เสียบทิ่มลงไปอย่างนี้นะครับ อ่ากีตาร์ก็มีรอยทั่วไปนะ เดี๋ยวเก็บสีให้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา อ่า เสียงดีนะครับ มาตรฐานเลยเสียงแบบคือแบบชาวล็อกเลยนะนี่ กีตาร์คือแบบคือของแท้เขาก็มีริ้วรอยอยู่แล้วนะครับ อ่านี่นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ผมชื่อเฟสสินชัยโคกหม้อนะครับ fret เต็มทุกช่องนี้ก็คุ้มแล้ว fret เต็มวงจรดีเสียงดีนี่คุ้มแล้วครับผมโอเคครับ